ลอยกระทงแต่ผมยังไม่มีกระทงเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปหาซื้อกันข้างในดีกว่า หารองเท้าไม่เจอแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่
เนียมแล้วเนี่ยเวลาลอยกระทงเนี่ยเขาจะให้เราอธิษฐานสิ่งที่ไม่ดีจากในชีวิตของเราที่เคยเจอมาเนี่ยลอยไปกับลอยลอยไปกับกระทงนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Potto Channel กันเลยนะฮะวันนี้รู้ไหมว่าเป็นวันอะไรวันลอยกระทงครับผมวันนี้เราจะมาลอยกระทงครับที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเมืองสมุทรสาครนะเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงที่แม่น้ำเขาเรียกว่าแม่น้ำแม่กลองใช่แม่กลองไหมผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้ผมพาน้องผมมาด้วยนะฮะพบกับน้องใหม่ของวงการหน่อยเร็ว
เอาอีกแล้ว นี่คืองานที่สองนะครับที่มา
ไอเนี่ยนักร้อง นักร้องจากไอ้นี่นะจากล่องแพนะฮะ
ได้ครับผมเป็นนักร้องที่หน้าตาดีสุดแล้ว
เออหน้าตาดีมากเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานนะฮะเนี่ยเขามีงานยิ่งใหญ่มากข้างในแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากการลอยกระทงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปหาอะไรกินกันร้านค้าเยอะแยะนะ มากมายเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ มาลอยกระทงแต่ผมยังไม่มีกระทงเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปหาซื้อกันข้างในดีกว่า บรรยากาศดีนะครับ ข้างในเนี่ยเขาจะกราบไหว้ธูปเทียนกันจริงแล้วเนี่ยผมก็อยู่ที่มหาชัยนะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้มาหรอกนานๆผมจะมาทีนึงเราจะมาเอาดอกไม้กับธูปเทียนก่อนนะครับ เพื่อที่จะไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้เป็นวันดีครับก็เลย ทำบุญกันหน่อยอันดับแรกเลยก็ต้องมีปัจจัยก่อน ที่จริงเราต้องแยกธูปกับเทียนออกจากกัน พอดีพอดีผมไม่ได้เข้าวัดนาน ออกไปทั้งออกไปทั้งกระดาษเลย อืม ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อนะฮะ ก็จะมีการแปะทองคำเปลวไป หารองเท้าไม่เจอแล้ว
เป็นไรครับเมื่อกี้เป็นไรครับเป็นไร
ผมหารองเท้าไม่เจอ ยังไม่ทันอะไรเลยลืมแล้วจากนี้ไปจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะเพราะว่า หลังจากเสร็จจากการไหว้พระแล้วเนี่ยคงต้องเป็นลอยกระทงแล้วแหละแต่ว่าน้องๆเขาเนี่ยน่าจะหาซื้อกระทงไว้รอแล้วละมั้ง ว้าวมาแล้วนะครับกระทงของเรามาแล้วรอบนี้หวังว่ากระทงคงไม่หลงทางนะฮะกระทงก็จะทำจากขนมปังใส่สีสันน่ารับประทานมากเลยเดี๋ยวเราจะไปลอยกันแล้วล่ะฮะหลังจากที่ลอยกระทงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน ปกติแล้วเนี่ยเทศกาลลอยกระทงเนี่ยเขาจะมากันเป็นคู่ๆนะคู่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมมาเป็นขี้นะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ไม่มีคู่ผมไม่มีคู่ก็เรียกขี้ ผมไม่เหงาแล้วครับผมมีทีมงานมาด้วยหลายร้อยชีวิตเลย <laughs> นี่ทีมงานผม เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันดีกว่าครับ
ด้านหน้าด้านในศาลเจ้าพ่อ แวะมาทางนี้ก่อนได้นะคะไม่ได้เหรอ
สนุกดีครับอยู่อยู่ที่มหาชัยเนี่ยมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนนะบรรยากาศเขาจะ เป็นอย่างนี้ฮะที่เราเดินผ่านมาร้านขายปลาหมึกย่างนี่เยอะนะเยอะกว่าทุกอย่างวันนี้คงต้องได้กินปลาหมึกย่างอะนะฮะเห็นว่าพอเรือไปแล้วเนี่ยคนเขาก็จะเริ่มออกกันแล้วเพื่อจะลอยกระทง เดี๋ยวเรารีบไปลอยกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปหาอะไรกินกัน โดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยเวลาลอยกระทงเนี่ยเขาจะให้เราอธิษฐานสิ่งที่ไม่ดีจากในชีวิตของเราที่เคยเจอมาเนี่ยลอยไปกับลอยลอยไปกับกระทงนะครับ ให้ลงเหลือไว้แต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ผมคงยังไงก็ได้นะ โยนก็ได้ เข้าไปเข้าไปยากหน่อย ลงแล้ว ลอยเลยลอยไปกับกระทงกันนะฮะ ไปแล้ว กระทงผมไปแล้ว
หมดได้ไงเนี่ย
เออ
นั่งเลยครับ มีไก่มีหมู
นั่ง ไก่ไก่ไก่อร่อย เดี๋ยวเราแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเจ๊วันชื่อดังเลยนะของมหาชัยเรานี่แหละ ไก่ที่นี่เขาจะ ค่อนข้างที่จะเปื่อยนุ่มนะครับ ร้านนี้ปิดกี่ทุ่มครับเนี่ย
ปิดสามสามปกติถ้าปกติอะสามทุ่มค่ะแต่วันนี้ลอยกระทง ก็เลยเทศกาล
อ๋อ ครับ
ขาย
ขายดีไหมทุกวันนี้ ขายดีหมด็
ก
หมดทุกวันเลยปะ
มันก็ เราทำให้หมดทุกวันไง
อ่า
ของจะได้สดใหม่
ครับ มาแล้วนะครับอ่าจะเป็นเส้นใหญ่ไก่เนาะ ผมสั่งเส้นใหญ่มาเนี่ย ผมสั่งผมสั่งตีนเปล่ามาด้วยนะครับตีนเปล่าของทางร้านเขาเนี่ยก็จะ เปื่อยดีมากเลยฮะละคำว่าละลายในปากนี่ เดี๋ยวได้รู้กันวันนี้แหละฮะ ยังไม่ปรุงนะ เดี๋ยวต่อไปมันจะปรุงก่อน ถ้วยเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ถ้วยน้ำจิ้มนะครับเขาเอามาใส่กระดูก
ใส่ลงไปบึ้ม
บึ้มเลย มากินเผ็ดนะครับ
บึ้ม
มาอุ้ย <laughs> ให้มันรู้กันไปเลยดีกว่า ทีเด็ดเขาอยู่ที่น้ำซุปนะชาพิเศษของน้อง คนนู้นอ่ะ
เหรอคะ
อืม
เยอะจ้า
เอามา
ไปอ่ะ
เป็นไงครับ
อืม ตัวเลือดเขาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ หวานนุ่มมาก จัดจาน จัดจาน ตัวนี้จะเป็นขาเปล่า
โอ้แซ่บครับ
เดี๋ยวผมขอกินอีกสักพักนึงเดี๋ยวผมก็จะตัดฉากมาตอนจบเลย แล้วดูชัดเลยด้วย ขาไก่ อ่ะ ก็ยังไงเสีย วันนี้เนี่ย อี พี นี้ขอจบไปก่อนนะฮะผมก็จำไม่ได้แล้วว่า อี พี เนี่ยเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว มาจบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ยังไงเสียเนี่ยถ้าอ่า อี พี ถัดไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวไหนหรือว่าจะไปกินอะไรเนี่ยเราคอยติดตามชมแล้วกันนะครับส่วน อี พี นี้เนี่ย ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงเสียเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดทุกสิ่งทุกอย่างที่กดได้กดให้หมดเลยนะครับรักช่อง Potto Channel มากๆด้วยนะครับสวัสดีครับ